สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วงศ์ตะวันเทคโนโลยี Channel วันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับโครงงานอิเล็กทรอนิกส์ โครงงานไฟกระพริบปรับความเร็วได้นะครับ เนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ เป็นวงจรโครงงานไฟกระพริบนะครับ แต่ว่าไม่สามารถปรับความเร็วในการกระพริบของหลอด led ได้นะครับ วงจรนี้ก็เลยเพิ่มความสามารถเข้าไปโดยการสามารถปรับให้ led หนึ่ง และ led สอง สามารถกระพริบได้ตามที่กำหนดนะครับ โดยพระเอกของวงจรนี้ก็คือ วี อาร์ หนึ่ง นะครับ ตัวนี้นะครับที่ต่อเพิ่มเข้ามานะครับ เดี๋ยวเรามาดูการเชื่อมต่อของวงจรนะครับ เริ่มจากแบตเตอรี่ บี หนึ่ง ถ่านไฟฉาย เก้า โวลต์นะครับ ขั้วบวก ต่อไปยังความต้านทาน อาร์ หนึ่ง ห้าจุดหก เค โอห์ม ปลายขาอุปกรณ์ของความต้านทาน อาร์ หนึ่ง ต่อไปยังขา เจ็ด ของ ไอ ซี ห้าห้า แล้วก็ อาร์ สอง หนึ่ง เค โอห์มนะครับ ปลายขาอุปกรณ์ อาร์ สอง นะครับ ต่อไปยังขากลางหรือขา สอง ของ วี อาร์ หนึ่ง หนึ่งร้อย เค โอห์ม ขา หนึ่ง ของ วี อาร์ หนึ่ง เราจะปล่อยลอยไว้นะครับ เราไม่ได้ต่อใช้งาน ขา สาม ของ วี อาร์ หนึ่ง นะครับ ต่อมายังขา สอง ของ ไอ ซี ห้าห้า ซึ่งขา สอง และขา หก ของ ไอ ซี ห้าห้า จะต่อจ้ำถึงกันนะครับ ปลายขาอุปกรณ์ของ วี อาร์ หนึ่ง ของขา สาม แล้วก็ขา สอง ขา หก ของ ไอ ซี ห้าห้า ต่อเป็นจุดร่วมไป capacitor ซี หนึ่ง นะครับ เป็น capacitor ชนิดอิเล็กโทรไลต์เป็นแบบมีขั้ว สิบ ไมโครฟารัดนะครับ ขั้วลบนะครับ ต่อไปยังขั้วลบของแบตเตอรี่ บี หนึ่ง นะครับ ข้อควรระวังในการเชื่อมต่อของ capacitor ซี หนึ่ง นี้นะครับ ต้องต่อให้ถูกขั้วนะครับ ไม่งั้น capacitor จะไม่ทำงานนะครับ ขาหนึ่งของ ไอ ซี ห้าห้า ต่อมายังขั้วลบของแหล่งจ่ายไฟนะครับ ขา สี่ ขา แปด ของ ไอ ซี ห้าห้า ต่อจำถึงกัน แล้วก็ต่อไปยังไฟบวกของแหล่งจ่ายไฟนะครับ สัญญาณ output นะครับของ ไอ ซี ห้าห้า จะออกที่ขา สาม นะครับ โดยที่ต่อไปยังจุดร่วมระหว่างขา ความต้านทานของ อาร์ สาม แล้วก็ อาร์ สี่ ซึ่งมีค่าความต้านทาน ห้าร้อย โอห์มเท่ากัน ปลายขาอุปกรณ์ อาร์ สี่ ต่อไปยังขั้ว อาโนด ของ led สอง ฝั่งที่เป็น ฝั่งขาคาโทดนะครับ ต่อไปยังขั้วลบของแหล่งจ่ายไฟ led หนึ่ง นะครับ ก็คือต่อเข้ากับปลายขาอุปกรณ์ของความต้านทาน อาร์ สาม นะครับ ก็คือฝั่งที่เป็นขาคาโทด ฝั่งที่เป็น อาโนด จะต่อไปยังขา แปด หรือเป็นไฟบวกของแหล่งจ่ายไฟนะครับ ก็เป็นลักษณะการเชื่อมต่อของโครงงานไฟกระพริบปรับความเร็วได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองกันโดยการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บนแผงโฟโตบอร์ดครับ เรามาดูการเชื่อมต่อของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บนแผง photoboard นะครับ เริ่มจากแบตเตอรี่แหล่งจ่ายไฟนะครับ ขั้วบวก ก็คือไฟบวกนะครับ จะต่อไปยัง จุดด้านในนะครับของแผง photoboard นะครับ จะต่อยาวถึงกันนะครับ ยาวถึงกันเลยนะครับ โดยที่ความต้านทาน อาร์ หนึ่ง ห้าจุดหก เค โอห์ม คือเราจะใช้ตัวนี้นะครับ เขียวน้ำเงินแดงนะครับ ต่อไปยังขั้วบวกของแหล่งจ่ายไฟ ไปขาอุปกรณ์ของความต้านทาน อาร์ หนึ่ง ต่อไปยัง อาร์ สอง นะครับ ก็คือตัวนี้ หนึ่ง เค โอห์ม นะครับ น้ำตาลดำแดง จุดร่วมระหว่าง อาร์ หนึ่ง และ อาร์ สอง เราจะใช้ jumper เส้นสีเทานี้นะครับ ต่อไปยังขาเจ็ดของ ไอ ซี ห้าห้า ขาเจ็ดก็คือแถวบนนะครับ นับจากริมซ้ายสุดไปขาที่สองนะครับ ก็คือขาเจ็ด ปลายขาอุปกรณ์ของความต้านทาน อาร์ สอง หนึ่ง เค โอห์ม ก็คือตัวนี้นะครับ ต่อเข้ากับขาสองหรือขากลางของ วี อาร์ หนึ่ง นะครับ ก็คือสายไฟที่เป็นเส้นสีแดงนะครับ วี อาร์ หนึ่ง หนึ่งร้อย เค โอห์ม ขากลางนะครับ ขาหนึ่งก็คือริมซ้ายสุดของ วี อาร์ หนึ่ง จะต่อยล้อ ต่อรอยไว้นะครับ ไม่ได้เชื่อมต่ออุปกรณ์ใดๆ ขาสามของ วี อาร์ หนึ่ง ก็คือริมขวาสุด ก็จะทำการเชื่อมต่อไปยังขั้วบวกของ ซี หนึ่ง สิบ ไมโครฟารัดนะครับ ตัวนี้นะครับ สิบ ไมโครฟารัด เส้นสีเขียวนี้นะครับ ก็ควรระวังนะครับในการเชื่อมต่อของ capacitor ซี หนึ่ง อิเล็กโทรไลต์นะครับ เราต้องดูขั้วแถบที่เป็นสัญลักษณ์เครื่องหมายลบนะครับ ต้องต่อไปยัง ขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ ให้ถูกต้องถ้าต่อ ขั้วไม่ถูกวงจรก็จะไม่ทำงานนะครับ จุดร่วมเดียวกันระหว่างความต้านทาน ขาสามของ วี อาร์ วี อาร์ หนึ่งร้อย เค โอห์มนะครับ ก็จะต่อด้วย jumper เส้นสีม่วงเส้นนี้นะครับ ต่อไปยังขาสองของ ไอ ซี ห้าห้า ขาสองนะครับ ก็คือนับจากซ้ายมือไปขาที่สอง โดยที่ขาหนึ่งจะมีจุด mark วงกลมบนตัวอุปกรณ์ ของ ตัว ไอ ซี นะครับ ขาสองขาหกเราจะใช้ jumper สีเหลืองนะครับ ต่อถึงกันนะครับ โดยที่ ด้านล่างก็จะมีสี่ขานะครับ ขาที่ห้า ขาที่หก ก็คือขาที่สองนับจากขวามือนะครับ แล้วก็จะต่อถึงกันแล้วก็ต่อ jumper มายัง ขั้วบวกของ capacitor C ซี หนึ่ง นะครับ แล้วก็ไปที่ขาสามของ วี อาร์ หนึ่ง นะครับ ขาหนึ่งของ ไอ ซี ห้าห้า นะครับ ก็คือริมซ้ายสุดด้านล่างนะครับ ต่อไปยัง ขั้วลบของแหล่งจ่ายไฟก็คือใช้ jumper สีเทาเส้นนี้นะครับ ขาสี่ขาแปดของ ไอ ซี ห้าห้า เราจะใช้ jumper เส้นลวดที่เป็นสีส้มนะครับ จ้ำถึงกันนะครับ ก็คือเส้นนี้ต่อไปยังริมซ้ายสุดแถวบนนะครับ แล้วก็ต่อ jumper สีเทานะครับ ไปยังไฟบวกของแหล่งจ่ายไฟนะครับก็คือเส้นที่เป็น jumper สายไฟที่เป็นสีแดงนี้นะครับก็คือจะต่อไปยัง ขาสี่ขาแปดนะครับ ขาสัญญาณ output นะครับมาจากขาสามของ ไอ ซี ห้าห้า นะครับก็คือใช้ jumper ที่เป็นเส้นสีน้ำเงินเส้นนี้นะครับต่อไปยังจุดร่วมระหว่างความต้านทาน อาร์ สาม และ อาร์ สี่ อาร์ สาม แล้วก็ อาร์ สี่ ค่าความต้านทาน ห้าร้อย โอห์มนะครับประกอบไปด้วยสีเขียวดำน้ำตาลนะครับทั้งสองตัวเลยนะครับ โดยทั้งสองตัวนี้จะทำหน้าที่ต้านการไหลของกระแสไฟฟ้าไม่ให้หลอด led ทั้งสองดวงพังนะครับโดย led สอง นะครับตัวนี้ฝั่งที่เป็นขั้ว อะโนดนะครับต่อก็คือแผ่นเพจแผ่นใหญ่ด้านในนะครับต่อไปยังปลายขาอุปกรณ์ของความต้านทาน อาร์ สี่ แล้วก็ฝั่งที่เป็นคาโทดต่อลงขั้วลบของแหล่งจ่ายไฟนะครับ ปลายขาอุปกรณ์ของความต้านทาน อาร์ สาม ห้าร้อย โอห์มนะครับ ต่อเข้ากับ ฝั่งที่เป็นขาคาโทดนะครับก็คือเป็นแผ่นเพจชิ้นเล็กด้านในนะครับส่วนที่เป็นแผ่นเพจชิ้นใหญ่ที่เป็นอะโนดฝั่งนี้นะครับก็ต่อไปยังไฟบวกของแหล่งจ่ายไฟนะครับก็คือเส้นของสีแดงนี้ไฟจะถึงกันนะครับ ก็ลักษณะการเชื่อมต่อวงจรโครงงานไฟกระพริบปรับความเร็วได้นะครับของการกระพริบของหลอด led ทั้งสองดวงเสร็จสิ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมต่อแบตเตอรี่ไปยังขั้วต่อแล้วเราทดลองการทำงานกันนะครับ เมื่อต่อแบตเตอรี่แหล่งจ่ายไฟเข้าไปในวงจรแล้วนะครับพบว่า led หนึ่ง และ led สอง สลับกันกระพริบนะครับ ก็จะไม่เร็วเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ วี อาร์ หนึ่ง นะครับ หนึ่งร้อย เค โอห์มเราหมุนไปที่ทวนเข็มนาฬิกาซ้ายสุดไปที่ศูนย์โอห์มนะครับแล้วจะทำการหมุนไปตามเข็มนาฬิกาคือหมุนไปทางขวามือค่อยๆหมุนนะครับแล้วสังเกตการเปลี่ยนแปลงของ led หนึ่ง และ led สอง นะครับว่าลักษณะการกระพริบจะเป็นเช่นไรนะครับลองดูนะครับผมค่อยๆหมุนนะครับ เพิ่มความต้านทานนะครับให้มากขึ้น พบว่าการกระพริบสลับกันของ led หนึ่ง และ led สอง เร็วขึ้นนะครับตาตามค่าความต้านทานที่ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ยังไม่สุดนะครับ led ก็กระพริบเร็วขึ้นนะครับสลับกัน ติดดับติดดับผมจะหมุนไปที่ความต้านทานสุดเลยนะครับที่หนึ่งร้อย เค โอห์ม พบว่า led หนึ่ง และ led สอง กระพริบอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ลองลองหมุนทวนเข็มนาฬิกาไปทางซ้ายมือนะครับ พบว่า led หนึ่ง และ led สอง ก็กระพริบแต่ ช้าลงนะครับสลับกันกระพริบจนหมุนไปทางความต้านทานศูนย์โอห์มคือซ้ายสุดของ วี อาร์ หนึ่ง ก็พบว่า กระพริบช้าลงนะครับโดยสลับกันติดดับติดดับ ดังนั้นแล้ว วี อาร์ หนึ่ง นะครับจะมีผลในการปรับ ความเร็วในการกระพริบของ led ทั้งสองดวง led หนึ่ง และ led สอง ได้นะครับ โดยที่เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ นะครับในการตั้ง ค่าความต้านทานให้แก่วงจรไฟกระพริบนะครับที่เราต้องการโดย ปรับให้มีค่าเหมาะสม แล้วเราอาจจะใช้มัลติมิเตอร์วัดนะครับ วัดค่าความต้านทาน ขาสองขาสามนะครับที่เราปรับแล้ว แล้วเราก็ใช้ค่าความต้านทานคงที่นะครับมาแทน โดยที่ต่อแทนระหว่างขาสองแล้วก็ขาสามของ วี อาร์ หนึ่ง นะครับ โดยการปลดออกแล้วก็เอาค่าความต้านทานคงที่ที่เป็นแถบสีนะครับ มาเปลี่ยนแทนนะครับ เราก็จะได้การกระพริบของ led ลักษณะ ดังคลิปนี้นะครับ โดยที่ถ้าเราต้องการขยายหรือเพิ่มหลอดนะครับ ก็สามารถ ต่อพ่วงขนาน กับหลอด led หนึ่ง และ led สอง ได้เลยนะครับ โดยการใช้จุดร่วม เดียวกันนะครับ ที่มาจากขาสามของ ไอ ซี ห้าห้า ต่อไปขนานกันขั้วลบก็ต่อไปยังขั้วลบของแบตเตอรี่ ฝั่งที่เป็นไฟบวกของทิศทางด้าน led หนึ่ง ก็ต่อพ่วงกันได้เลยนะครับ ทั้งสองฝั่ง แต่ว่าข้อควรระวังนะครับในการต่อขยายพ่วงของหลอด led เพิ่มเติมเข้าไปก็คือต้องมี ความต้านทานนะครับ ที่มีค่าความต้านทาน ห้าร้อย โอห์ม ต้านการไหลของกระแสให้กับ led ทุกดวงนะครับ ไม่งั้นหลอดจะขาดนะครับ ก็คือจำกัดการไหลของกระแสนะครับ ให้สามารถทนกระแสได้นะครับ ก็สามารถทำงานได้อยู่ไปเวลานานๆนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ก็นำไปสอนให้กับน้องๆหนูๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ ก็เป็นความรู้พื้นฐานนะครับ พื้นฐานที่แน่นแล้วก็จะทำให้การเรียนรู้ทางอิเล็กทรอนิกส์สนใจมากขึ้นนะครับ สนุกมากขึ้นนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรารบกวนสมาชิกกดติดตาม Subscribe กระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรา แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ